เอ๊ะนี่มันมนุษย์นี่ นี่ยินดีที่รู้จักนะ
ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมครั้ง Dear-zero-one กับเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Anime Brawl All Out นะครับ เป็น map ที่เราเคยเล่นกันมาแล้ว แต่ตอนเมาส์เมาส์เมาส์เออโอเค แต่ตอนนั้นนะ ยังจะเล่นเพลินๆอยู่ แต่มีช่วงหนึ่งหายไปก็ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยขี้เกียจ อ่า ถ้าเป็นในช่องจริงก็หายไปสองเดือน แต่ถ้าเป็นคลิป anime เกี่ยวกับไอ้ map นี้ก็ หายไปหลาย เดือนเลย นะ ก็ วันนี้กลับมาเพราะว่าเราฟาร์มเพชรได้เจ็ดร้อยสิบเอ็ด เจ็ดร้อยสิบเจ็ดเพชรเม็ด ใช่ และ มาดูตรงนี้ เรามีซาซึเกะ ที่สามารถ อีโวเป็นหกดาวได้ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ ตัวที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือซาซึเกะหกดาว แป้ง mythical ตัวแรกใน ไอ ดี มาดู stat กันดีกว่าครับ เลือดเจ็ดร้อยสี่สิบเวลหนึ่งนะ เวลหนึ่งเลือดเจ็ดร้อยสี่สิบ เอ พี หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ อ่าเดี๋ยว ตัวนี้มันหกดาวอ่ะ เราเราเราจะพูดรายละเอียดแบบนี้จริงเหรอไม่เอาไม่เอา นี่อย่างนี้เลยซื้อมาเลยสามอัน ขอนิดนึงอย่างน้อยก็ boost ไปนิดนึง ไม่เสียหาย ฟีดหนึ่งสองสาม ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอ่ะ ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เพราะฉันใช้ไปแล้ว เวลหกจ้า ทะยานเวลหกซาสึเกะ final เลือดพันเลเวลหก เลือดหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม เอ พี สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า Ultimate ห้าพันสี่ร้อย Speed หนึ่งร้อยแปดสิบแปด Attack หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก มาเปรียบเทียบกับ เอ่อ ขอเปรียบเทียบ จัดทีมจัดทีมจัดทีม เราต้องแบบมีการจัดธงจัดทีมนะ เออ อืมโอเค จัดทีมเสร็จละ มาเปรียบเทียบกับ อย่างแรกเลยคือไอ้ตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวแทงเพราะฉะนั้นเราจะทำการสลับที่ สลับที่ สลับที่ เราทำการเอาพุกาโร่เป็นไอ้นี่นะเออเป็นตัวนี้เนี่ยในทีมจะมีแค่สองตัวนี้ ให้ดู stat คร่าวๆ ประมาณนี้ ตีหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่เจ็ดสิบหกใช่ไหม เราจะมาเทียบกับเอ่อตัวอะไรดี ตัวเก่งๆ ตัวเก่งๆ ตัวตีจริงๆอ่ะก็น่าจะเป็นตัวตีเก่งสุดก็น่าจะสตาร์นะ ร้อยสี่เอ้ยเยอะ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 อยู่ เลือดเลือดก็ถือว่าใช้ได้แต่ไม่ได้เยอะมากเทียบกับอูซุยเออเทียบกับอูซุยดีกว่า อูซุย อูซุย เออนี่ อูซุยนะครับเลือดพันสี่ร้อยอุ้ย เยอะอยู่นะเวลหกอันนี้เวลหกอันนี้เวลแปดเลยนะ เอ พี แปดแปดแปด อันนี้ เอ พี สองพันเลย ultimate นี่โอ้โหต่างกันเยอะมากอันนี้ห้าพันสี่ร้อย ฟิเซอร์ผม damage ยังไม่ถึงเลยมั้งฟิเซอร์ฟิเซอร์เป็นเออ golden ฟิเซอร์ speed เร็วนี่ อุ้ยเล speed เยอะกว่าแล้วก็ ultimate เยอะกว่า แต่ เอ พี น้อยกว่า อ่ะเอาเป็นว่าเราไปดูกันดีกว่าอ่ะไปโอเค wave ที่หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย ท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้ปะ อ่ะอันนี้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 อย่าไปสนใจมัน เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเฮ้ยมีการโจมตีสองแบบเหรอ มิติคอลมันเป็นงี้เหรอ อ้าวฟัน ฟันเลขซูซาโน่มาฟันแล้วเอฟเฟกต์นี่ไม่ใช่ธรรมดานะสวยนะสวยนะเอฟเฟกต์นะ อุ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะผมไม่ได้ดูภาคโบรุโตะแต่ดูเท่ดี นี่แต่นี่เท่กว่ามันออกมาทั้งตัวเลยเท่กว่าเยอะ อ่าไอ้ Dark Lord Dark Counter อะไรสั่ง เนี่ยอ๋อดาวกระจายสายฟ้า ดาวกระจายเห็นดีๆมองดีๆมันจะปาเป็นดาวกระจายมาต้องแบบจับตามอง อุ้ย อือเอ้าไม่โดน เดี๋ยวผมต้องย้ายมันมาข้างหน้าเฮ้ย อู้สายฟ้า ผมอาจจะต้องย้ายมาข้างหน้าเพื่อให้มันตีโดนแถวหลังหรือเปล่า อาจจะอาจจะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู โอเคครับมาดูกันมาดูกัน มาดูกันว่ามันจะตีโดนไหม เดี๋ยวผมเอาตัว buff damage มาด้วยนะ เนี่ย buff ตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม่แม่ประเด็นคือไม่มีเกาะนะจ๊ะรอบนี้ มาเน้นรีวิวไม่เน้นเกาะ ลืมคิดไปว่าเอาตัวนั้นมาตรงนี้ก็ได้ เฮ้ยนี่ไงโดนโอ้โหแขนสั้นก็ไม่บอก ลุงยี่พี่ให้นานแล้วจ้า เออ แม่ ไม่บอกว่าแขนสั้นโอ้บอกแขนสั้นก็จบแล้ว ไม่ฮิวให้ตัวหน้า แปลกๆนะตัวเนี้ย อุ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยโหประสิทธิภาพเต็มเลยพอบัดดีนะโบโหมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวเชียวอ่ะ damage ก็เยอะขึ้นเลยอ่ะเพราะอะไรอ่ะ เพราะเพราะมี buff damage ด้วย buff heal ของดีอ่ะบอกเลย มันเกะกะจริงๆเลย พวกแกนี่มันเกะกะจริงๆเอ้า ซูซานโอมาแล้วจ้ะอืมแล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้นเอ้ยเดี๋ยวติดเทวีสุริยาด้วยเหรอ เฮ้ย เกือบรีวิวไม่ครบแล้ว เกือบรีวิวไม่ครบแล้วมาเก๋มาเก๋เกือบรีวิวไม่ครบแล้ว เป็นซูซานโอแล้วมันติดเทวีสุริยาเหรอ แม่ มันช่าง ดูดีเหลือหลาย แม่ตายไปซะ ดูกันตายหมดไหม อันนี้ให้ damage อุ้ยนี่ไง อุ้ย นึกว่าพิษ เอ้าเดี๋ยวตูกดตอนไหน ตูกดตอนไหน what what ตูกดตอนไหน how how what อ่า buff damage ด้วยคัพเค้ก
<coughs> เนื่องจากเมื่อกี้นี้เหมือนจะแบบดู ulti ไม่ค่อยชัดนะแบบนั้นโอเค เมื่อกี้เหมือนจะดู ulti กันไม่ค่อยชัดเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม เพื่อเป็นการรีวิวให้ครบเครื่องครบอารมณ์อ่ะกดไป นี่เลยอยู่แล้วก็พันปักษา อืมเป็นไงเท่เปล่า โคตรเท่ damage ที่แบบจัดจ้านจัดจ้านแบบ จัดจ้านจริงๆครับผมอ่าก็มีเท่านี้แหละ อ่า สำหรับตัวนี้นะถือว่าดีใช้ได้เลย แต่ที่ผมสงสัยคือ ทำไมแขนข้างนั้นมันหักไม่ใช่แขนข้างนั้นมันไม่มันมันสลายไปใช่ทำไมใช้พันปักษาข้างนั้นนะ มันใช้ได้เหรอ ไม่มีมือไม่มีแขนก็ใช้ได้เหรอ How ซาซึเกะมันไม่ต่อแขนนะ เอาเป็นว่าก็ช่างมันแล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปด้วย เพราะว่าช่วงนี้ผมว่างแล้วไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมมาทำคลิปบ่อยๆแน่นอน ยกเว้นจะติดเกมนะ ถ้าหายไปก็อ่ะนั่นแหละ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย
ในที่สุด ในที่สุดฉันก็ตัดคลิปนี้เสร็จแล้ว <laughs> เออ ได้เวลาไปนอนแล้วล่ะ เอ๊ะ ทำไมมองฉันอย่างนั้นน่ะ อะไร ก็ลงคลิปแล้วไง เอาหน่าฉันไม่หายไปสองสามเดือนแล้วเดี๋ยวก็ลงคลิปไปเชื่อฉันสิถ้างานไม่เยอะนะ เออยังไม่เปิดเทอมก็ลงคลิปบ่อยแต่ รู้สึก การตัดต่อเรานี่คือสนิมขึ้นเยอะเลยนะ นายคิดว่างั้นไหม อะไรนะ จะบอกว่าฉันตัดต่อกายอย่างนั้นเหรอ เอาหน่ามันตัดได้แค่นี้ก็ตัดได้แค่นี้ เออน่ะฉันก็พยายามพัฒนาอยู่
อะไรนะ ทำไมถึง ทำไมถึงไม่ค่อยลงคลิป เออก็บอกไปแล้วไงว่าทำงานเยอะ อ๋อ หมายถึงอีกเหตุผลหนึ่งอะนะ ก็แน่นอนเพราะมือถือฉันความจำใกล้เต็มยังไงล่ะ <laughs> เอ๊ะว่าแต่เอาตูรีปิดใหม่ อ่าช่างมันแล้วกัน เอาไว้ท้าย end credit แล้วกันนะ เออเผื่อมีคนอยากฟังต่อ แต่คงไม่มีหรอก เชียร์จะซี่ ไปไปกินข้าวกันดีกว่าเพื่อน